ราะตอนนี้ไปรษณีย์เขาปิดนะคะ น่าจะเป็นหนูส่งของได้วันจันทร์คิวพี่นะ ปั๊ม ผ่านพี่ รับเลยเหรอ ขับรถผ่านแล้วรับเลยเหรอ ห้าพัน ห้าพันเหรอ พี่จ่ายไม่ พี่จ่ายหนูมาแล้วนะ อ๋อ ค่าเสียเวลา เดี๋ยวก่อนพี่ หนูมีกติกา เดี๋ยวหนูขับรถหน้าปั๊ม แค่วึบ แล้วก็ขับเลย ห้าพันจริงนะ ทุกคนเป็นพยาน จริงว่า โอ้ยถ้าห้าพันเดี๋ยวถอดให้ตอนนี้เลยค่ะ แต่อยู่ในกติกาของหนูนะ เอาได้ ได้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  สีเหมือนกันพี่ แต่ของพี่คิวส่ง <laughs> ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ฝนนะงกอยู่แล้วล่ะ งกอย่างมี limit เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะถอดให้นะคะทุกคนนะคะ <laughs> ครับ แป๊บนะคะ พี่ขาไม่ต้องกลัวค่ะ ของหนูแน่นอน สีสีเหมือนกันพี่ นัดรับใช่ไหมโอเคได้ ขับรถผ่านแล้วไอ้นี่นะ อย่ามายุ่งวุ่นวายกับหนูนะ หนูจะรีบไปหาแม่ นี่นะคะ <laughs> โอเคนะ เสร็จแล้ว โอเค จบ ไปแล้วค่ะ <laughs> ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เวลาเป็นเงินเป็นทอง ก็ได้ไวหน่อยก็นี่เลยค่ะ ขอบคุณมากพี่